เริ่มมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ
เอาแล้วครับผมก็วันนี้มาอยู่กับเกม Slam Dunk นะครับผม
เนื่องจากคนจำนวนหนึ่งกำลังกลืนกินแหล่งที่อยู่ตามธรรมชาติ
ก็ ตอนนี้เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า เนี่ยผมตัวละครนี้ มิซึอิครับ เราจะมาเล่นกันนะครับผมมิซึอิผมก็คล้ายบีนะผมทำไม่สุด
ป่าที่มีสัตว์ในพื้นที่นั้นได้เพียง20%
บ้าเดี๋ยวเราจะไปลงแรง เดี๋ยวเราไปลงแรงกันป่ะ
การเนรมิตพื้นที่บนเมืองให้กับธรรมชาติและสัตว์ ที่เป็นก็เสี่ยงที่จะสูญเสียกันทั้งสองฝ่าย
บ้ากดครบแล้ว ก็เนี้ยผม
มีการประเมินว่าพอถึงช่วงกลางศตวรรษ
ใช้เป็นรูนี้นะ
ชนิดพันธุ์สัตว์ทั่วโลกจะลดลงถึง
ก็3แต้มบวก7นะ ว้าว
และดูเหมือนว่า
ก็นี่มันมาอยู่ใน โหมดแรงครึ่งสนาม
ป่าถูกแทนที่ด้วยพืชผลอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ช้าง เมื่อป่าสูญหายไปกลายเป็นพื้นที่เพาะปลูก พวกช้างก็พบว่าแหล่งอาหารหาได้ไม่ยากเลย
บอก เอาผม บอกคนมาสายเหี้ยกูมาปัด ปุ๊บ เฝ้าของกูมันก็คือการชุด3แต้มนะ
ท่ามกลางความมืด ช้างหลายตัวพากันมุ่งหน้ามาเสี่ยงโชคในหมู่บ้าน
อันนี้อะไรเนี่ย แว่น ปุ๊บ ดังไม่ได้นะ
ชาวบ้านก็ห่วงป้องพื้นที่ของตัวเอง
สวยเพื่อน ส่งมา ปุ๊บดีเป็นงาน
ด้วยปืนสัตว์
ปุ๊บ
ประทัดและพลุ
ไม่เข้าอีก ก็ว่ามันน่าจะเหนือกว่านะ
นี่เป็นกลยุทธ์ที่เสี่ยงสำหรับช้าง
มันเข้าทุกลูกเลย
พวกมันจึงต้องทำ
ปุ๊บ บอกแล้ว3แต้มง่ายนะตัวนี้
ที่
สเต็ปก็ประมาณนี้นะ
ป้ายช้างกว่า200
มันแล้วแต่สเต็ปแต่ละคนอ่ะ
และชาวบ้านราว
ก็สเต็ปผมก็ประมาณนี้ปุ๊บวิ่งออกมาปุ๊บหมุนตัวยิงเลย
เสียงระเบิดดังกึกก้อง
แล้วแต่คนอ่ะแล้วแต่ละคนอ่ะ
คือสัญญาณการศึกในยามวิกาล
บางคนก็กดใช้ skill ก่อนก็ได้ สวยเอ้าบ้านไม่ได้ทุกคนเลย
ระหว่างที่ขับไล่เข้าสูญเสียดินแดน
บ้านขอจัดการนี่
ความเจริญก็ขยายตัวอย่างไม่หยุดยั้ง
สวย เอาติดขาเอา ตัวนี้ rebound ไม่ค่อยได้ มันกระโดดเตี้ยนะ
ฝูงช้างยอมล่าถอย
โป
แต่เพื่อให้เติบโตจนสูงถึง3 เมตรและหนัก 5 ตันช้างเหล่านี้ต้องกินอาหารมากถึงวันละ 150 กิโลกรัม พวกมันจะกลับมาใหม่
บอกหรือบางคนจะใช้อย่างนี้ก็ได้นะ
เมื่อการเผชิญหน้าเป็นเหตุให้ล้มตายกันทั้งสองฝ่าย
ปุ๊บกด แบบไปตรงขอบขอบวง
จึงควร
skill อะแล้วก็ กด skill เราอะมันจะเป็นการกระโดดถอยหลังมา
ผู้คนที่นี่กำลังหาวิธีเพื่อสร้างความปรองดอง
แล้วเราก็จะชูสามแต้มได้ ตัวนี้มันตัวแนวสามแต้มอะ คือสามแต้มมันดีพูดง่าย
กลุ่มเกษตรกรพบว่าการปลูกไม้ผลเป็นแนวกั้นสวนนั้นสามารถช่วยได้
เขาไม่บอกมาทำเป็นสองแต้มหรอก
เนื่องจากช้างมีประสาทการดมกลิ่นดีที่สุด
บอลนะก็
และกลิ่นของพืชตระกูลส้ม
ปุ๊บ มันไม่ค่อยเข้าอะ
ก็ไล่ช้างได้ ต้นไม้เหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นแนวกันคน เพื่อให้ฝูงช้างกลับไปหาอาหารในป่า
หลัง ไม่มันโหดอะ บ๊อบ ไม่รู้บอกว่าคลิปว่ามันเก่งเหรอ
รั้วไฟฟ้าที่ล้อมหมู่บ้านไว้ก็ช่วยได้เช่นกัน แต่การเผชิญหน้ากับช้างที่ปรากฏตัวอยู่นอกรั้วจะอันตรายที่สุด
ว่าเข้าอ่ะ
ที่สำคัญ
บอเกมนี้ตึงนะ
ถนนสายนี้ซึ่งตัดกับทางเดินของช้าง เป็นทางเดียวที่จะไปโรงเรียนได้
บอเกมนี้ตึงอยู่
หากเดินเท้าก็อาจประสบอันตรายถึงตาย
ตึงว่ะ
แต่ทางแก้นั้นง่ายมาก
บอลไม่เข้าลูกเลยอะ
รถโรงเรียนช้างน้อย ทุกเช้ารถโรงเรียนจะรับเด็กๆจากบริเวณใกล้เคียง
เฮ้ย บ้าไม่เข้าลูกเลย
และไปส่งที่โรงเรียนอย่างปลอดภัย
สวย
บัดนี้ความกลัว ได้แปรเปลี่ยนเป็นความสนุกสนาน
ก็ตัวนี้ถ้าฉันจะชูจริงๆต้องหาที่ว่างนะคือบอกศัตรูคือบอกเพื่อนเราส่งปุ๊บเรากดชูอะไรเงี้ย
ช้างไม่นับว่ายานพาหนะอันใหญ่ไปกว่า
บอกห้ามมีคนแบบมากำบังเรา
ทางสัตว์ที่ไม่ทันมองมนุษย์เดินเท้า นี่จึงกลายเป็นการเดินทางอันแสนสนุก
10แล้วกันแล้ว ก็คือบอลมันต้องได้บอลอะ
ชุมชนในศรีลังกากำลังหาวิธี
สวย ไม่เข้าอ่ะ
สู้กับสัตว์ที่มีขนาดใหญ่
มันคุมการไม่ได้มันคุมไม่ได้ โอเคอันติผมมานะอันติก็คือมันมีโอกาสที่เราจะชูสามแต้มมากขึ้น
ช้างทั่วโลกกำลังสูญเสียแหล่งอาศัยตามธรรมชาติ
นะครับ บอลส่งมาเพื่อน
และตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มนักล่อฆ่าช้างเอางา
ป๊บ มอนติ แล้วก็ มันจะมีเวลา 30 วินะก่อนที่อันติจะหมดอ่ะ
ประกรช้างทั่วโลกลดลงอย่างน่าสนใจถึงร้อยละ
ก็คือเราใช้เท่าไหร่ก็ได้
ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา
แบบมันจะชูสามแต้มง่ายมาก
นับเป็นวิกฤตการ ที่ต้องแก้อย่างเร่งด่วน
บ๊อบเราแบบเปิดมาเงี้ยแล้วก็ชุดเลย อันนี้ไม่เข้านะอันติ
การอยู่ร่วมกับสัตว์ใหญ่อย่างสงบสุข เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง
ก็มันจะเข้าบ่อยอย่างเงี้ย
ณ ชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐ สถานที่หรูหราถูกสร้างทับแหล่งที่อยู่ของแอลลิเกเตอร์ ทั้งเขต
โว้ได้ว่ะแรงเพิ่มอ่ะ
น้ำป่ารกและสนามหญ้าตัดสั้นเรียบล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกอง
ได้ราชาชูเตอร์มานะผม
แอลลิเกเตอร์
ก็ตรงนี้ก็อยากปั้นในตรงนี้นะ
นั่นเป็นเพราะสิ่งมีชีวิตที่นี่
ก็มันโหดดีอะ
รู้จักการวางตัว
เดี๋ยวผมเล่าของก่อน
บ่อน้ำเป็นของแอลลิเกเตอร์
อ๋อไม่มีของนะ
ขณะที่สนามหญ้าถูกสงวนไว้ให้นัก
ว่ามาสุ่มโยสักรอบหนึ่งนะ
แต่เมื่อเข้าฤดูใบไม้ผลิตัวผู้จะต่อสู้กันเพื่อแย่งอาณาเขตและตัวเมีย
โอเคครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นี่ซึ่งแบ่งเขตไม่ชัดเจน
Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็
แอลลิเกเตอร์ ตัวยาว4
ทัก
เมตร
มาบอกในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปฝึกฝีมือให้มากกว่านี้ด้วย แล้วผมก็จะเติมโชว์ด้วย
รวมถึงตัวเมียที่มันหมายปอง